ไม่กับไม่ยืนไม่เคยยืนแพ้นะครับชนะชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวเลยครับ ออโตเมติกมือไม้กับไม่เคยยืนแพ้นะครับในเมืองไม่เด็กเทแปดวิรยุทธ์กับเยเกินคุณโรดนะครับกาเวียนกันอบตอบตโรดกาเวียนเป็นผู้หมอบนะครับ ชนะเลิศนะครับวิรยุทธ์กับไม่เด็กที่สิบแปดกับขึ้นแถนเลยครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสามสิบเก้ากับประเดิมกับ รองชนะเลิศอันดับสองหมายเลขสิบสองธนาวิทย์ครับ รองชนะเลิศอันดับสามหมายเลขสามเดือนดำรงเดชครับในรองชนะเลิศอันดับสี่นะครับหมายเลขเก้าสิบสี่กับขึ้นแถนเลยกับเก้าสี่ นี่หมายเลขสี่สิบแปดวิรยุทธ์หมายเลขสามสิบเก้าประเดิม หมายเลขสิบสองธนาวิทย์หมายเลขสามหนึ่งดำรงเดชแล้วก็หมายเลขเก้าสี่เวทกับ กับ อ่า อ่ากัน อ่ารอบตโรดนะครับ กาวเยียนกับเป็นประธานมอบรางวัลในรุ่นนี้ครับอ่าก็เรียนเชิญเชิญรางวัลเลยครับกับอ่ารับถ้วยเกียรติยศรองด้วยรางวัลนะครับเดี๋ยว ต่อไปกับรุ่นที่สามกับรอยที่ที่กับรอยที่ที่ดาวรุ้งครับ รอยที่ที่ดาวรุ้งครับ รอยที่ที่ดาวรุ้งนะครับ อ่าไม่เล็ก ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ไม่ต้องลงกันไม่ต้องลงกันอยู่นี่ก่อน
ไม่เล็กเร่ทุนกาวนะครับ รอยที่ที่ดาวรุ้งครับเอ่อ
อันใต้ติดเอกองตะบกนี่ กองตะบกอันใต้
ครับ อ่า นี่น้องแม็กกับไม่เหล็กที่ทุ่นกาวนะครับก็รู้เองไม่เหล็กที่ทุ่นกาวน้องแม็ก ไม่เหล็กที่สามจากกรมนาบิลล่าครับจะรับจ้อง อ่า รองม้วนนะครับรองประมาณรองหมอปรางวันให้นักแข่งกันกับนี่รองนายกอบต อาจำรานกับ รองชนะเลิศอันดับสองกับธนาวิทย์เล่นเชืองกับรองชนะเลิศอันดับสามน้องเอ็มกับไม่เหล็กนกทิพย์ รองชนะเลิศอันดับสี่ไม่เหล็กห้ากับกิษณัฐจุนสังกับ กับ นะครับ อาชนะเลิศอันดับหนึ่งเททุนกาวหนองแม็กนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสังคมนาวิลล่าไม่เหล็กเต้สิบสาม อันดับสองธนาวิทย์เล่นเชืองกับรองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับสาม